สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะถึงเราอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่18ข้อ21ถึง35มัทธิวบทที่18ข้อ21ถึง35นะครับพระองค์เป็นคำอุปมาเรื่องทาสที่ไม่ยอมให้อภัย นะครับก็มีการ ชำระความนะระหว่างนายกับทาส <coughs> ทาสก็ขอร้องนะมีทาสคนหนึ่งมาติดหนี้ <coughs> ทาสก็มาขอร้องนายว่าขอโปรดอภัยเถิดนะนายก็ยกโทษแต่ว่าทาสคนนี้กลับไปคิดบัญชีกับคนที่เป็นหนี้ นะเมื่อเรื่องถึงนายนายก็จัดการกับทาสคนนี้ นะก็เป็นเรื่องราวที่เราอาจจะคุ้นเคยนะสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญในพระธรรมตอนนี้ก็คือเรื่องของการให้อภัย นะพระคัมภีร์บอกว่า22พระเยซูตรัสตอบว่าเราไม่ได้ว่าเพียง7ครั้งเท่านั้นแต่7ครั้งคูณด้วย70 7 7 490นะครับ โอเคถ้าเราตีความตามตัวเลขนะครับใครจะสามารถอภัย ใครคนใดคนหนึ่งได้ถึง490ครั้ง ครับ ไม่มีทางที่จะถึง490ครั้ง ครับ นั่นคือการตีความตามตัวเลขแต่ความหมายก็คือว่าตีอภัย ไม่รู้จบนะไม่รู้จบอภัยตลอดเวลาไม่มี จุดจบไม่มีอะไรนะ พอละฉันเลิกอภัยแล้วฉันนับครั้งละ10ครั้งเลิกอะไร <laughs> ไม่ใช่นะก็อภัยจนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นและการให้อภัยเนี่ยจริงๆถ้าเราดูจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น งานของพระเยซูคริสต์ที่ทำงานในโลกนี้จริงๆนะครับเพื่อพระองค์มาเพื่ออะไรเพื่อ อภัยความผิดบาปของเรา นะเพื่ออภัยความผิดบาปของเราที่พระองค์ที่เราทำนะพระเจ้าทรงอภัยความผิดบาปของเรานะ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพระเจ้าก็อภัยความผิดบาปของเรานะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระคัมภีร์หรือพระองค์ต้องการให้เราให้เกิดขึ้นในชีวิตเราก็คือว่าให้เรามีจิตใจที่เรียนรู้ในการให้อภัยเพราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่ง พระองค์ทรงทำเป็นแบบอย่าง นะพระองค์ทรงทำเป็นแบบอย่างพระองค์ให้อภัยเรา ในทุกๆครั้งในความผิดทุกครั้ง นะครับผมชอบถามคำถามนี้ <laughs> ว่าพระเจ้าให้อภัยเราเมื่อไหร่ นะพระเจ้าให้อภัยเราเมื่อไหร่ นะพระเจ้าให้อภัยเราทันทีเมื่อเราทำผิด นะพระเจ้าให้อภัยเราทันทีเมื่อเราทำผิด นะพระเจ้าไม่ต้องรอให้เราสำนึกพระเจ้าไม่ต้องรอให้เรารู้ตัวพระเจ้าไม่ต้องรอให้เราเข้ามาหาพระเจ้าแล้วขอการสารภาพ แต่พระเจ้าให้อภัยเราทันทีเมื่อเราทำผิดนั่นคือความรักของพระเจ้าประเด็นที่2ถ้าเราไม่ให้อภัยคนอื่นสิ่งที่ส่งผลจะเกิดขึ้นกับใคร เกิดขึ้นกับตัวเราใช่ไหมครับถามว่าผมโกรธนายก แล้วผมก็ไม่ให้อภัยนายกนายกทำผิดกับผม ผมก็จำเรื่องราวไว้ถามว่านายกรู้เรื่องไหมนายกไม่รู้เรื่องนายกก็โอเคอ่ะฉันก็ขอโทษแล้ว เธอจะไม่อภัยฉันหรือให้อภัยก็เรื่องของเธอใช่ไหมแต่นายกขอโทษนายกสบายใจเฉิบไปแล้ว แต่คนที่เป็นปัญหาคือใครครับคือเรา นะคือผมเองที่ยังโกรธนายกอยู่ นะไม่เรียนรู้ในการให้อภัยสิ่งที่จะเกิดขึ้นในจิตใจของผมคืออะไรคือความ เกลียดแค้นนะความเกลียดแค้นความเกลียดชัง ความโกรธแค้นนะความเกลียดชังความ กุ้มใจว่าจะทำยังไงกับมันนะความขมขื่นใจที่เกิดขึ้นกับตัวเองเพราะอะไรเพราะไม่สามารถที่จะเอา ไอ้ปัญหาเนี้ยออกจากตัวเองให้ได้นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นพระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตที่ให้อภัยคนอื่นเพื่ออะไรเพื่อเราจะมีสันติสุข นะเพื่อเราจะมีสันติสุขในพระเจ้านะเราจะไม่วิตกกังวลเราจะไม่กุ้มใจเราจะไม่มีจิตใจที่เกลียดชังอีกต่อไปนะเพราะอะไรเพราะว่าเราให้อภัยเขาแล้ว นะเพราะฉะนั้นให้บทเรียนการให้อภัยจะเป็นบทเรียนสำคัญที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราด้วยนะเราจะไม่โกรธแค้นใครเราจะไม่เอาผิดใครเราจะไม่แค้นฝังหุ่นใคร เราจะให้อภัยเขาแล้วก็ โอเคทำแล้วแล้วก็แล้วไปก็จบกัน นะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา นะขอพระเจ้าอวยพรครับ